เดี๋ยวตั้งปกติ
ครับ
โอเค ดีนะเป็นแค่ตรงนี้
ครับ
แต่ถ้าเกิดหนูเป็นถึงตรงเนี้ย จะเจ็บมากแต่ อันนี้ทนได้
ลายเต็มตัว
ฮะกลัวใช่ไหม
หนูถามเลยว่ามียาชาหรือเปล่า
อืม อยู่กับน้ำไหม
ก็มีบ้างเวลาล้างรถครับ
เฉพาะล้างรถใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ผมไม่ได้ล้างบ่อยเท่าไหร่
อือหือ
3 วัน4 วันล้างที
อืมเป็นไร แต่เราไม่คันใช่ไหม
ไม่คันครับ
ตุ๊บๆอย่างเดียว
ครับ
เวลาตัดเล็บขอบเลือเล็บอยู่ตรงนี้ตัดได้แค่นี้
ตรงไหนนะ
ตัดได้แค่นี้ แต่อันนี้เมื่อก่อนหนูอาจจะชอบตัดแล้วก็ฉีกดึงเข้าไปข้างใน
ครับ
ตัดแล้วก็ฉีกเข้าไปหรือเปล่า
ผมตัดแล้วเหมือนกับว่ามันเข้าไม่ถึงบางทีอะไรพวกนี้
ทำไมต้องหนูเข้าใจว่าต้องเข้าถึง ถ้าหนูตัดอย่างนั้นไปมากๆที่หลังเล็บเราจะกลายเป็นทองแหลม
อ๋อ
ข้างนี้รู้สึกอะไรไหม
ไม่เท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็น ทางมุมขวาซะส่วนใหญ่ครับ
เดี๋ยวนะพี่อ้ำดูนิดนึง อาจจะเป็นขี้เล็บขี้ดิน
ครับ
อันนี้ไม่มีอะไร อืมขี้เล็บ
ครับ
ขี้ดินอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ โอเคนะ ไม่เก่งนะจ๊ะ
ครับ
โอเคโอเค
กลัวมากไม่ได้จริง
อืม ยัง เหมือนเล็บค่อนข้างเสียด้วยอ่ะอันเนี้ย นิดนึง ไหวไหม ไหวไหม เก่งมาก อ่ะให้หายใจ บอกตัวเองบอกตัวเองใช่ไหม เดี๋ยวนะ
ครับ
โอเคหนึ่ง ยังไม่หนีจ้ะ
ครับ
สอง สาม เล็บหลุดไปแล้ว
ครับ
นี่คือหนังแห้งๆที่อยู่ข้างใน ที่รักนิดนึง หนูเอาหมอนให้เขากอด เขาจะได้ไม่กดหัวเข่า นิดนึง นิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดหนูหนี มันก็จะ เล็บออกไปแล้วนะ
ครับ
หนังหนูค่อนข้างแข็ง เก่งมาก สอง ออกแล้วจ้ะที่รัก ใหญ่จริง
แข็งด้วย
ใช่ นั่น ผ่อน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  หมดดูหนัง
อืม
แล้วโดนเล็บนี้มากดทับอีกชิ้นหนึ่ง เลยทำให้หนูเจ็บ
โอ้โหเจ็บมากเลย
อ่ะ โล่งไหม
ดีเลยครับ
แค่ดีเหรอ หนูลองกดมา
นี่กดได้เลยครับ
กดได้เลย
อืมโล่งเลยครับโอ้โหที่แรกปวดมากเลยครับโดนไม่ได้โดนแบบปวดจี๊ดเลย
นี่ดู
อืม
นี่คือหนังแห้งๆที่อยู่ในซอก เดี๋ยวก่อนนะ
ปวดจริง
นิดนึง นิดนึง
ครับ
ยังรู้สึกนิดนึง
ครับ
นิดนึง นิดนึง มันต้องรู้สึกแบบว่า โล่งโล่งอ่ะ มันไม่ค้ำมืออีกนิดเดียวค่ะลูก
โอ้
เนี่ยออกแล้ว
โอ้อะไรนะ
ออกแล้ว
เข้ามาครับ
โอเค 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 นิดเดียวตรงนี้
มันจะได้หาย
ใช่ มันจะได้ไม่เป็นเรื้อรังเนาะ อีกนิดเดียว โอเค นี่ออกแล้ว นิดเดียว ถ้าตัวเองหนี
อือหือ
มันจะได้หาย
อืม
ใช่ เนี่ย อือหือ จบ นั่น
อืม
ออกแล้วจ้ะ นี่ ชิ้นนี้ลูก
มันยังไม่
ใช่ จบ
อืม
อีกชิ้นหนึ่ง อ่ะ
มันเจ็บ
หมดแล้ว